จะเก็บวัตถุพยานของปืนกับระเบิดวัตถุระเบิดนะ
อ๋อ มันอยู่ในถุงนะไม่ได้ นั่นแหละหวยมันถึงไม่ขึ้นเขาไปบอกมากเกินเลขมันเลื่อน
ตั้งนานแล้ว
ถ่ายภาพนิ่งไว้ที่สวยนะ
ไม่เก่ง
ไม่อย่างนี้ไม่แจ่ม
โอ้โหห่ออย่างดี
อย่างสวยเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมาถือให้ไหน เดี๋ยวก็ต้องรถ ตัวล็อกนะ นี่อะไรนะ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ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 บางปอไปเป็นนายที่บ้านอ่ะต่อยร้องอ่ะ
พลิกมาด้านโน้น พลิกไป
ตันต่อยร้องอ่ะ
พลิกกลับไปด้านนู้นเลย
วางไว้เอา
แล้วก็เอาแม็กไปเคลียร์ตั้งตรงมือ
เออ
เบาอะตุ๊ก
อาจจะมีเงินสัก20 ล้านก็ได้พี่
เป็นไปได้
เบานะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
เอา มันเคยเอาเนี่ยใส่ปืนใส่ในนี้ถอดแล้วใส่นี้
ก็กำลังตรวจสอบนะท่านนะ
ครับครับ
ว่าเป็นปืนที่โดนปล้นมาหรือเปล่า
ยาวๆไม่รู้เป็นก้าวหรือเป็นอะไร
ข้าว
เอาหมดเลย